ครับมื้อนี้ปู่ตาเฮาใส่แว่นตาอย่างรอนะครับเบิ่งลีลาสเต็ปเท้า เฮ้ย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  มือแรกนี่ละยิ้มเสียวไปเต้นใส่หมอลำ เฮ้ยเฮ้ย อ่าเบิ่งท่านี่มาไหมครับท่านี่บัดพี่น้อง อ่าโยกขึ้นนิ้วนึงเบิ่งดีๆนะครับเด้อ ครับ อ่าโปรดสังเกตสเต็ปเท้า อ่าปูโยกมือขึ้นหานิ้วเฮียงกันนะครับเด้อ สิบกว่าเลยพี่น้อง เอาหนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์เอาเสียเชีย ให้กำลังใจปูเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าสิบขอรอพี่น้องสิบขอรอเลยครับเด้อ อ่าปูยกมือขึ้นนิ้วหนึงครับ จดไว้ได้เสียจดไว้ โอ้ยหลวงปู่อยากฟังกลองเงาอีหลีอยากเต้นใส่กลองเงาว่าซั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเตรียมตัวเตรียมตัวป่วยนานมาแล้ว เฮ้ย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  อ้าวเตรียมถุงไว้เตรียมถุงไว้ เม็ดละเงินเม็ดละเงินเนี่ย ข้างความเงากับวัดก็ได้แล้วเฮ้ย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 ปากการะวังตับปูนะลูกนะ ลูกหลานลูกหลานอย่าตับปูนะลูกระวังตับปู กันปูไว้กันปูไว้เออ บางงานระวังตับปูนะลูกนะ ครับทีมทีมงานอาจารย์ของเงากินน้ำกินในก่อนครับเข้าเมื่อยจังหน่อยก่อนครับกินน้ำกินในกันนะครับเด้อ ฮะ อะไรก็ แห่ต้นเงินเลยโอ้ยไม่ได้เศร้าเมื่อยดอกอาจารย์บอกจะว่าปูบอกว่าแห่ต้นเงินเลยว่าสันว่าเอาอดสาเอาอ่าเมื่อยกับอดสาเอาอาจารย์เด้อ
ไอ้ยิ้ม ไอ้ยิ้ม
กั้นใจเอาสาวเดียว
ขณะนี้เขาจ้างมาเท่าใด
อ่าอีแม่ลูกก็ลูกลูกลูกผู้ใดว่าลูกก็ถือขึ้นอีก อ่ะลูกเลยครับลูกเลยแห่ต้นป่าปาน้ำกัน ครับปัจจัยส่วนนี้แหละครับได้ไปสร้างพระมหาเจดีย์ปูนี่นะครับเนาะ เป็น ปัจจัยของเอฟซีทั่วโลกทั่วประเทศครับผม อ่าแม่เตียงกระอดมาไว้แล้ว ครับกับมีแต่ผู้จบจบงามๆลูกหลานปูตา เฮ้ย อ่ายิ้มหวานๆนะครับเด้อยิ้มรับโลก อ่ะมีแต่ผู้จบจบงามๆอ่าน้ำบ่อาบก็งามอยู่ดอกเฮ้ย เฮ้ย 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 ว้ายต้นนี้คือเป็นตะกี้คือเจ้าของแท้ เฮ้ย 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 อ่าเทียดหนึ่งได้กินต้นผาป่าเทียดหนึ่งบ่ได้งวดนี่งวดหนาค่อยเอาเด้อ เฮ้ย เฮ้ย
สาธุเด้อผู้มากินมาทานมานี่ให้ถูกหวยรวยเบอร์สุผู้สุคนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ
โอ้ ต้องบอกกันเถอะ เอา อาจารย์ได้แปลเพลงให้ไอ้พอนิดบ่เหรอ ครับอาจารย์พอนิดจะมาลองกินนี้มาลองให้จักหน่อยเนาะครับครับ อ่าพักกันหน่อยก่อนพักกันหน่อยก่อนครับ ครับกับปูเฮากะเต้นใส่กลองยาวนะครับเนาะครับยกมือขึ้นขางหนึ่งนิ้วหนึ่งขางหนึ่งกำกำปั้น ครับผม ไอ้ไปอื่นพอนี้เขาลงมาเนี่ยครับครับเราอยู่เทิงรถอยู่อยู่เทิงรถเราแหละครับครับผม ครับก็ดีใจแทนปูครับที่ลูกหลานนะครับทั่วโลกทั่วประเทศครับถึงเพิ่นสิบ่ได้มาครับเพิ่นก็ร่วมปัจจัยครับฝากผ่านมาทั้งช่องบ่ว่าจะเป็นแอดยิ้มหรือว่าแตงโมหรือว่าแอดไอหรือว่าทั้งแม่คู่หรือว่านาคน้อยเนาะครับเนาะครับอ่า เอฟ ซี เพิ่นกาฝากบุญมาตลอดเมื่อวานนี้ครับทั้งทีมงานหรือว่าทั้งแอดยิมครับกับแตงโมก็ได้จดรายชื่อให้เบิดทุกทุกคนนะครับเด้อครับรายชื่อร้อยกว่าคนนั่นแหละครับที่แอดยิมครับเฮ็ดใส่ต้นผ้าป่านะครับเพราะว่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องครับสายบุญทั่วโลกทั่วทั่วโลกทั่วประเทศที่เพิ่นบ่ได้มาร่วมงานครับก็ได้มาเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายปู่ครับก็อยากให้ได้โชคได้หมานำกันวันที่สิบหกครับมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับปู่บอกว่ามีเท่าไหร่จัดเลยยิ้มบ่ซั่นเมื่อวานเก้าหนึ่งศูนย์นะครับเด้อมื้อนี้ปู่ก็มาบอกแอดยิ้มอีกอ่ายกมือบอกพ่อแม่พี่น้องแล้วครับกำกำปั้นนิ้วนึงแล้วก็อ่ายกขึ้นอีกนิ้วนึงนะครับเนาะแอดยิ้มก็ว่ามันหนึ่งศูนย์ครับมักบ่มักเอาเด้อคุณแม่จอยไข่มดแดงครับมาสิบนี่เฮานำมาคักแล้วคันงวดนี้บ่เอามันสิออกเด้อ่าครับอ่าแม่เตียงมักบ่มักเอาแอดยิ้มได้สั่งไว้แล้วห้องทองไว้แล้วครับผม เป็นตัวเลขที่ออกยากครับแต่ว่าเห็นไหนแล้วมันฮอดเวลาแล้วกูว่าอ่าหาซื้อเด้อเก้าหนึ่งศูนย์ ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับแผงไอ้ทิศจ้อยก็มีครับเพราะว่ามื้อเช้านี้แอดยิ้มก็ดึงน้ำลายเด้เมาไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับเพราะวันมีใบเดียวได้ ได้เมาเบิด ไอ้จ้อยเอาแผงลอตเตอรี่มานำเด้อ ครับปู่บอกว่าแผงของทิศจ้อยแหละสิมีรางวัลใหญ่ว่าซั่นว่าจักแม่นสิเป็นของยิ้มบ่หรือว่าสิเป็นของแม่เตียงบ่หรือว่าเป็นของแม่จ้อยไข่มดแดงบ่รอให้ยิ้มทาเมื่อวานนี่เออว่าเทียกันแง่ไข่มดแดงเป็นลงท่านพะนะครับรอเฮาถ่าเอามาแล้วโอ้ยบ่ได้ดอกยิ้มหัวนะ ครับผม ครับก็จะมีโรงทานนะครับเด้อจะเฝ้ากลับเฝ้าเมื่อครับมีโรงทานใคร คุณพ่อหำครับกับคุณแม่ประไพนะครับคุณ มีช่วงมีหมานเฮ็ดโรงทานไข่หาสิบแผงนะครับพร้อมครับปลาทูปูตาครับร้อยเข่งครับปูตาสิแจกลูกหลานผู้ใดได้ไปกินไปป้นแล้วครับถือคอดสามตัวนาสามตัวท้ายแล้วก็สองตัวท้ายครับถือวัดครับจะได้ดวงดีโชคดี คือยิ้มนี่แหละผู้สันอันใดยิ้มตอกวัดกินบ่เคยกินบ่กินยิ้มก็กินอย่างเดียวอ่าเอาหมานเด้ ครับใจเย็นๆนะครับเด้อ ครับได้ยินข่าวว่าอาจารย์นักดนตรีครับผม ครับคณะกองเย้าพระเจ้าใหญ่ไส้เสียถาวสันอ่าเพิ่นแก่เพลงให้พ่อนิดครับแม่คู่หอมหวนชุดใหม่นะครับอ้อมกอดมือสังหารหรือว่าครับเป็น ผลงานเพลงใหม่คิดฮอดมือสังหารครับอ้อมกอดมือสังหารครับแสนกว่าวิวแล้วครับเด้อแสนกว่าวิวแล้วเพราะว่าปล่อยไปก็ได้พ่อซีหามืออยู่ถือว่าทะลุเป้าครับกา ยินดีอยู่ตอนนี้ก็คือฮักแม่ห้างครับล้านสี่ล้านห้าวิวนะครับที่ปล่อยไปครับก็หลายผลงานเพลงเพราะว่าจะเป็น หัวอกหัวอกไอ้ยังก็เสียเอกที่เสียเอกแสดงเป็นพระเอกกันแนวทั้งไหนล่ะ พระเอกมารายงานตัวดูแสดงเพลงไหน ห้ามฮักผัวเขาห้ามฮักผัวเพิ่นนี่ละครับเพียงนี่ละครับเสียเอกเป็นพระเอกครับทุ่มเททนายครับเฮ็ดสีผมอยู่สามมือสี่มือก็ช่วยได้เป็นพระเอกได้ครับแสดงสองเรื่องนะครับเด้อเสียเอกครับผมกลับไปหลายวิวอยู่ครับเสียเอกก็ได้ห้าพันหกพันวิวแล้วปล่อยสองมือ กำลังสีมาอ้าวอ้าวครับครับพินิจสาธิตต้องจันเฮากำลังสิเดินกำลังสิย่างมาครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับเด้อครับเก้าเก้าศูนย์ก็ดึงมาได้ไหมล่ะบ่แม่นว่าผู้ให้เก้าหนึ่งศูนย์แล้วเก้าศูนย์สิบ่เอาเด้ครับ ผู้บอกว่าบ่บอกตัวไม่ดอกเลขพ่อข้านไปเหยียบไปให้ว่าซั่นว่าเอาตัวเก่านี่ล่ะว่าซั่นว่า มักบ่มักก็ต้องเอาเด้เห็นบ่โอเค คันบ่แม่นว่าเป็นของเจ้ามือนี่ยิ้มสิได้หลายอยู่ อ่าครับปู่บอกว่าอ่าสิบหกเป็นของเจ้าสิบเก้าเป็นของข่อยมึงเสียเด้อสิบเก้าวะอ่าอ่าโอเคเป็นของเจ้ามือว่าซั่นว่าเออไอ้วะ ครับเออก็ได้เลยได้ได้ได้เครื่องนึงเนาะครับเนาะครับผมเออแล้วก็มือมือสุดท้ายนะครับโปรดติดตามคลิปดีๆหัวขอนว่าครับปูที่ปะขาวนะครับบอกสั่นๆจ้อๆเจ็ดเก้าตัวเดียวครับปูที่ปะขาวมาประท่านโชคครับในวันที่หนึ่งนะครับเนาะครับเจ็ดเก้าตัวเดียวครับไปเบิ่งคลิปได้นะครับเด้อครับจะแม่นปูอยากให้ลูกให้หลานแห้งคักคักซะครับแอดยิ้มกับพยายามบอกด้วยครับแล้วก็ แม่ครู่ยังบ่เนี่ยไอ้บ่นิ่งนอนใจครับย่านแต่ เอฟ ซี บ่ได้บ่ายสองแม่ครู่ขึ้นไปถามปูอีกครับก็ยังได้เจ็ดเก้าแล้วก็ตัวแถมมาสองสี่ก็ไปจัดสองสี่อีกซะยิ้มก็ได้อ่า ครับครับ ก็มีเจ็ดเก้าแล้วก็สองสี่แล้วก็อีกอย่างนี้ครับอีกตัวหนึ่งครับตัวแถมนะครับเนาะครับสามศูนย์ปูเพิ่นว่าเพิ่นได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหลายแล้วสามศูนย์ปูก็บ่เอาคือกันปูก็ได้เอาให้ลูกหลานซะซั่นว่าเออเพิ่นเอาแต่เจ็ดเก้าปูครับก็แต่ว่าปูเฮากับเพิ่นก็ได้มาพ่อสมมาพาควรเนาะครับเนาะบุญบารมีของแม่ครู่ครับได้เท่าใดลูกศิษย์ลูกหาดีใจครับว่าบุญเฮ็ดบุญสร้างเพิ่นหลายครับก็คือยอดผ้าป่าจังซี่ล่ะสิบห้ามื้อเฮ็ดไปวัดปูเททองเทื่อนึงคันยอดบ่ถึงแสนกว่าบาทสิแม่ครู่เพิ่นก็เป็นคนจกปัจจัยส่วนตัวของเพิ่นใส่นี่แหละครับด้วยใจบุญใจสุนศรัทธาของเพิ่นครับเพิ่นก็ค่อยได้ครับอ่าเป็นผู้ยิ่งธรรมดาเป็นหยังคือผ้าคนเบิดโลกเบิดประเทศได้เฮ็ดได้สร้างครับทุกวัดทุกว่าครับบ่ว่าจะเป็นวัดโพชุ่มวัดป่านุชจำปาครับหลายวัดหลายว่า เอื้อนแล้วครับเพิ่นก็ได้มาครับพอนิดก็ได้มาก็รู้จักอยู่ครับผมส่วนเราสิเตรียมตัวแล้วใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับในลานนักร้องกำลังดังเด้เพิ่นว่าอ้อมกอดมือสังหารเพิ่นดังครับใจเย็นๆผู้ใดอยากฟังเสียงสดๆอ่าครับผม เงือเสียยิ้มร้องทาสิบ่เรียนหนีเบิ่นบอก เอามันคือหลายผู้สั่งแต่ทีนี่มันคือเจ้านายหลายแต่ยิ้ม ฮะ เฮียนสั่งผมอีกไหมเฮียน สั่งผมอีกไหม ครับมาแล้วครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวก็ได้ฟังเออ เตรียมยศได้บอก ปาด สุดนี่แหละสุดสุดยอดเลยพระเอกอ่า ปาดอ่ะพี่พอ ไม่ต้องครับ
ครับผม ก็รู้สึกว่า อบอุ่นใจ ได้มาแล้วฮะ
ไอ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 พี่ฟ้ายืมไม่ไม่พอนั้น ครับไม่ตัวนี้มันสมกับยิ้มนั่นละ
ฮัลโหล ดังทุกตัว ฮัลโหลฮัลโหล
ครับคุณพ่อไหน
มาเอาเอาไม้ตัวนี้มา
ตัวตัวนี้ไม่ได้
เอาจอไป
ตัวนี้มันแพงโพดตัวสันว่า
มันดังแห้ง
เออมันดังแง่ครับ ตัวนี้ดังแง่ได้หรอพ่อ
พอ พอดีแล้วตัวนี้
พอดีแล้วอ่ะ
ตัวนี้มันนุ่มกว่ากัน
โอ้ตัวนั้นมันนุ่มโอ้ไม่คู่ไก่เพิ่นได้ล้านอยู่ไอ้มันไม่มีแล้วสันว่าอ่าดังแล้วว่าหาก็ไม่มีอยู่หอนสันว่าครับอ่าครับไอ้กล้วยอ่าพี่นีว่าไม่ถึงมันหนักสันว่ามันดีโพดสันว่าครับ ครับเอาผลงานเพลงไหนครับ อ้อมกวาดมือสังหารได้ว่า
ให้ให้เพิ่นจัดมาโหลดพอ
จัดมาเลยว่าท่านว่า
ท่านว่าท่านว่าได้ ได้เพียงไหนก็จังอีนี่ไป ไอ้ล่ำ
เอาพุทธแจ้ให้นะครับอ้อมกวาดมือสังหาร
บางลายที่เพียงไหน สักขึ้นมาโหลดมา
ครับผม ครับเออนี่ล่ะอยู่หมองนี่ล่ะ แต่งตัวรอแล้วอายผู้จัดการเด้ ครับข้างนอกเป็นเสื้อแดง ข้างในเป็นรักคนมีเจ้าของว่าสันว่า ครับมือแรงผู้ใดบ่มาเลยครับมือแรงผู้ใดบ่มาผู้ใดบนผู้ใดลางเนี่ยครูบอกถ้าผู้ใดมาที่หน้าห้างในพ่อครั้งนี้สามตัวบนสองตัวล่างว่าสันว่า
อันนี้ เสียง เอฟ ซี ว่างไหน ลองใส่กลองยาวเนาะ ลองใส่กลองยาว
ครับกองเงาครับระดับเกียนทั่วจังหวัดนะครับนอกทั่วประเทศก็ว่าได้เมื่อนั้นยังยิ้มไปนั่งเบิ่งแข่งครับสวรรค์เพิ่นแข่งกันไหน
ใส่รายการ ครับ พระเจ้าใหญ่ ชัยเชษฐ์ครับผม เอามือสังหารก่อนว่าสันว่า อ้าวเสียมาเอามือสังหารก่อนเด้อ เอามือสังหารแล้วจังจัง อ้อมกอดมือสังหารครับ เพราะว่ามันสิได้ต่อเนื่องกัน จำได้บ่น้อมือข่อยไปขาง่วน
ปิดปิดเสียงเลยเสียง
ขาง่ว
เมื่อสังหาร
อันนี้คือของแท้ครับผม บ่
เอาฟังไปหน้าไว้ครับอาจารย์
เอาเลยอาจารย์
ครับ
เพื่อคนมาเจ้าพี่วง มือแรกอีกวงแล้วมือแรกอีกวงมือแรก ครับมวนกันอีก